ลูกไม่ลองชิมหอยดองเขาสักคำดูหรอ ชิมสักคำชิมชิมให้รู้ว่าอ๋อมันรสชาติเป็นอย่างนี้ เอาตอนเดียวก็ได้คำเดียว ชิมให้หน่อยนะ ชิมให้หน่อยว่ามันอร่อยไหมอ่ะ
ไม่อร่อย
รู้ได้ไง
ทำไมชิ้นใหญ่จังล่ะ
ก็ลูกเลือกชิ้นใหญ่เองจะทำยังไงล่ะ
อืม นี่ฉันแหละ
ไม่เป็นไร
พอลูกรู้ว่าอร่อยเจ้าสิไม่ได้กินแล้วต่อไป โอ้ของแซ่บตัวนี้เองลูกว่า
ดูหน้าลูกก่อนนะ แซ่บไหมลูก แซ่บอยู่แล้วมันใส่เครื่องเคียงนะ
ไม่เอาไม่ชอบ
หอม ลูกบอกไม่เอาไม่ชอบ เอากินยำปลากระป๋องซะถ้าไม่เอาไม่ชอบก็ดี